สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เช้านี้ก็พามาชมสวนผักเหมือนเดิมค่ะ สำหรับสวนของต้อยนะคะ ก็จะเป็นปลูกผักในลักษณะพื้นที่น้อยๆนะคะ บริเวณหน้าบ้าน ข้างบ้านแล้วก็ทั้งหลังบ้าน จะมีพื้นที่อยู่ประมาณข้างละ สำหรับข้างบ้านกับหลังบ้านนะคะ พื้นที่จะอยู่ประมาณเมตรครึ่งนะคะ บางช่วงก็สองเมตร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ลาดปูนซะทั้งหมดนะคะ ทำเป็นฟุตบาท คือตอนทำบ้านใหม่ๆไม่ได้คิดว่าจะมาปลูกผักนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนนั้นยังทำงานอยู่ที่ในเมืองนะคะ พอหลังๆมาก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านก็กลายเป็นว่าอยากจะปลูกผักกินเองนะคะ เริ่มต้นจาก สองสามกระถาง ไปไปมามาก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็อย่างที่เห็นค่ะ ตอนนี้ถือว่าเต็มพื้นที่หมดเลยนะคะ แนวทางการปลูกผักที่สวนหลักๆเลยก็คือจะเน้นเรื่องปลอดสารนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้สำหรับบำรุงพืชผักก็จะมีแค่มูลวัว มูลวัวที่เราเลี้ยงเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเนาะ ประหยัดค่าปุ๋ยได้เยอะเลยค่ะสำหรับมูลวัวเราก็นำมาใช้ด้วยวิธีต่างๆ อย่างเช่นมูลแห้งก็นำมาหมักกับดินนะคะทุกคน หมักกับหน้าดิน อัตราส่วนผสมของปุ๋ยคอกกับดินก็คือใส่ดินหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกสองส่วนนะคะ ในช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวก็จะมีใบไม้ ก็จะมีใบไม้แห้ง หญ้าแห้งผสมลงไปด้วยนะคะ ผักที่ต้อยปลูกส่วนมากก็จะเป็นผักสวนครัวที่เราใช้ในทุกๆวันในการทำอาหารนะคะ ในการทำกับข้าว ก็จะมีเนี่ยค่ะ ผักชีนะคะ ผักชีไทย ผักชีลาว แล้วก็สะระแหน่นะคะ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์เนาะ บางพื้นที่ก็เรียกหอมเปรย์ ผักชีฝรั่ง แล้วแต่ ก็จะมีผักสลัดต้นหอมนี่ขาดไม่ได้ต้องมีติดสวนไว้ตลอดค่ะ ส่วนหน้าหนาวก็จะมีผักหน้าหนาวมาด้วย อย่างเช่นกะหล่ำปลี ผักกาดขาว ผักเคลนะคะ อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านค่ะ ซ้ายขวานะคะ มีพื้นที่นิดหน่อย ตรงไหนที่เป็นพื้นดินที่ไม่ได้ลาดปูน เราก็จะปลูกลงดินค่ะ อย่างฝั่งโน้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลาดปูนทั้งหมด ฉะนั้นเราจึงใช้แท่นปูนเป็นชั้นวางกระถางล้อยางอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆถามว่าทำไมถึงต้องยกสูงขึ้น ทำไมไม่ปลูกที่พื้นดิน มีพื้นที่ได้ปลูกตั้งเยอะ จริงๆเราอยากจะบอกว่าเราเจอปัญหาแบบว่า การปลูกพืชผักอะค่ะ ถ้าเกิดเราปลูกในดินที่มีความชื้นสูงนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยโต แล้วทีนี้ก็ปัญหาที่ตามมาก็คือพวกเพลี้ย พวกหนอนอะไรพวกนี้นะคะ จะเยอะมาก แล้วเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ปลูกผักก็ไม่ค่อยได้กินค่ะ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการปลูกลงในท่อปูนนะคะ พอเวลาผ่านไปน้ำแบบซึมไม่ได้นะคะ น้ำระบายไม่ได้ดี ปลูกในท่อปูนก็ใช้ไม่ได้ผล ความชื้นเยอะ ก็ ก็เจอปัญหาอีกเหมือน เหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายแล้วก็เลยต้องหากระถางล้อยาง เอามาวางบนแท่นปูนอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน ปรากฏว่าแก้ปัญหาได้ค่ะ แล้วก็ปลูกผักได้สบายๆ ปลูกได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนนะคะ หน้าหนาวยิ่งงาม <laughs> อย่างที่เห็นเลยค่ะ อันนี้คือเราสามารถควบคุมความชื้นได้ในระดับที่พอดี ผักเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเห็นไหมคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเห็นคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะบอกว่าโอ้โหปลูกแบบนี้ลงทุนเยอะ เปลืองมาก เปลืองพื้นที่ซะเปล่านะคะ จริงๆไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราปลูกในดินไม่ได้กินนะคะ เราก็เลยต้องแก้ปัญหาแบบนี้ ตอนนี้คือปัญหาเหล่านั้น เรื่องความชื้น เรื่องการระบายน้ำในแปลงผักก็คือไม่มีปัญหาละ เราก็สามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นบริเวณในบ้านในรั้วบ้านเราก็ปลูกได้ตลอดนะคะ โซนนู้นจะเป็นผักกาดกวางตุ้งต้นนะคะ แล้วก็เขียวปลีสลัดหลากหลาย นี่ผักชีลาวตอนนี้ที่กินอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกวางตุ้งดอก เราปลูกอย่างละกระถางสองกระถางค่ะ ทุกคน พอได้เก็บกินในครัวเรือนนะคะ ถ้าแบบว่าช่วงไหนที่เราปลูกเยอะแล้วกินไม่ทัน ก็จะมีบ้างแบบว่าเพื่อนบ้านมาซื้อนะคะ เป็นค่าขนมนิดๆหน่อยๆ เป็นค่าซื้อชูรสน้ำปลาในครัวเรือนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ปลูกทั้งปี เพื่อนบ้านก็แถวนี้ละแวกนี้ก็จะรู้จักว่าเวลาเขาไม่อยากไปตลาด เขาก็มาแวะบ้านเราอย่างนี้ค่ะ ก็แบ่งๆกัน สำหรับญาติๆเพื่อนๆสนิทก็กินฟรีทั้งปีค่ะสวยนะ สำหรับคนปลูก ภูมิใจ ภูมิใจที่สามารถปลูกผักในบริเวณเล็กๆ แต่สามารถได้กินผักที่ปลอดสาร แล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่แบบว่ามาขอแล้วไม่อยากซื้อเราก็ให้ฟรีนะคะ ทุกคนแบ่งๆกัน เน้นย้ำนะคะเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาว่าใส่ปุ๋ยอะไรผักถึงงามนะคะ ส่วนนี้ไม่ใช้ปุ๋ยใดๆ ไม่ใช้สารฉีดพ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช้ชีวภัณฑ์ ไม่ใช้สารปรุงแต่ง ไม่ใช้ สารปรับปรุงดินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือใช้แค่ปุ๋ยคอกหมักกับดินแค่นั้นนะคะ ใช้แค่ปุ๋ยคอกแต่เราใช้ให้ถูกวิธีผักก็งามได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง เปลืองเงินซื้อปุ๋ยใดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นู่น คือกระสอบปุ๋ยคอกนะคะ กระสอบมูลวัว เพิ่งเอามาเมื่อวานเราก็จะ ทำการหมักดินนะคะ แต่ว่ายังไม่ว่างเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นภาพมุมกว้างสำหรับหน้าบ้าน ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ บ้านติดถนนก็จะมีเสียงรถ นิดหน่อย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้สวนเล็กๆ จะมีหลังๆบ้านตอนนี้ไม่ได้ปลูกผัก เพราะว่าเป็นหน้าหนาวดวงอาทิตย์เขาเปลี่ยนทิศก็จะไม่มีแดดนะคะ ก็จะปลูกได้อีกทีก็ประมาณปลายกุมภาถึงมีนาเมษาถึง เดือนตุลาคมหรือว่าออกพรรษาก็ไม่มีแดดก็จะมาปลูกหน้าบ้านเป็นหลักค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังก็มาอัปเดตผักสวยๆให้ดูอีกทีนึงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ